ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโกไก่อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาเล่นกลับมาเล่นเกม Mini World นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะชี้แจงอะไรภายในตัวเกมนะ เออเดี๋ยวจะมาชี้แจงที่ว่าเนี่ยก็คือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นี่คือไม่ใช่อะไรเลยนะ คือแบบเวลาเราทำคลิปแล้วแบบไม่ค่อยมีคนดูเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเศร้าใจมาก คือแบบ ทำคลิป แล้วคลิปเราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัปดาห์กว่า แต่ไม่มีขึ้นว่ามีคนดู คือแบบเป็นอะไรที่อนาจใจมากๆเศร้ามาก เอาแล้วก็เกมนี้ เออประมาณนั้นแหละที่เราจะบอก คือแบบที่ไม่ค่อยลงคลิปคือหมดไฟหมดกำลังใจแหละ คือแบบเราไม่รู้จะทำอะไรละคือแบบ เออ แล้วแบบคือมาทำคลิปเนี่ย แล้วไม่มีคนดูโคตรแบบเป็นอะไรที่แบบ เออหลายๆคนเวลาทำช่อง YouTube อะเขาบางคนอาจจะหวังไลค์บางคนก็อาจจะหวังยอดวิว แต่คือ หรือไม่บางคนอาจจะแบบ ไม่รู้ดิ แต่ว่าสำหรับผมหวังยอด ไม่ใช่ยอดวิว คือหวังคนดูแหละ ให้คนดูดูเท่านั้นแหละ คือแบบถ้ามีคนดูมันก็โอเคแล้ว คือแบบนี่เลยไม่มีคนดูเลย คือแบบเศร้าใจมาก <coughs> ก็ ที่ไม่ได้ทำคลิปนี้เป็นเพราะหมดไฟในการทำคลิปนั่นแหละ เพราะแบบส่วนหนึ่งคือมาจากการที่ไม่มีคนดู แล้วก็เดี๋ยวเรามาชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เหตุผลที่ว่าบางทีอ่ะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ มันไม่ขึ้นนะแบบมันไม่แจ้งเตือนเลย มันไม่เด้งเลยแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วเออแล้วก็ที่ผมไม่ได้เล่น Mini World กับคนอื่น Mini World เนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยแหละคือ Mini World เนี่ยแหละเอาเป็นว่าผมที่ผมบางทีผมไม่ได้เล่นด้วยเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมแบบไม่อยากเล่นด้วยนะคือแบบอยากเล่นด้วยแหละแต่ว่ารอบที่แล้วมันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าทางตัวเกมมันเป็นอะไรไม่รู้นะ เวลาผมเปิดเน็ตเล่น กับน้องผมเล่นกับน้องนะผมเล่นกับน้องอยู่ แล้วน้องผมอ่ะมันบ่นว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยพี่ผมขยับไม่ได้ผมก็งงมากนะลองตอนนั้นก็ลองเอามาเล่นดู จริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแหละมันแบบ เอ่อจะว่าไงดี หน้าจอมันอะหน้าจอมันไม่ใช่หน้าจอมันค้างคือเป็นแบบจะว่าไงดีอะ อ่า <coughs> มันตัดไม้ไม่ได้แล้วก็ขุดบล็อกไม่ได้ เป็นอะไรที่แปลกมากคือแบบมันขุดแล้วมันควรจะทำลายได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะไม่ถูกทำลายนะไม้มันกับบล็อกเหลือพวกนี้ที่มันขุดอยู่มันจะค้างอยู่อย่างนั้นนะ นั่นแหละผมกลัวว่าแบบคนที่เข้ามาเล่นกับผมอะมันจะเป็นแบบนั้น ผมก็เลยยังไม่เปิดเซิร์ฟให้ใครมาเล่นด้วยนะครับต้องขอโทษแล้วก็ ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้บอกไปล่วงหน้า เลยสักครั้ง นะครับตอนนั้นคิดว่าแบบ อาจจะไม่บอกคือแบบเขาก็คงไม่ได้อะไรหรอก แต่พอมาลองคิดคิดดูแล้วแบบ กว่าจะมาบอกอีกทีนึงก็แบบโอ้ โคตรนาน อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วที่ตอนเนี้ยผมอ่ะ เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องนั้นผม ปัญหาเนี่ยผมไม่รู้ว่า มันมันแก้ได้หรือยังนะเพราะผมเล่นบนโทรศัพท์นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าแก้ได้หรือยัง ไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังนะ อืม ผมก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ไม่เล่นในใครเลย แล้ว <coughs> นอกจากไม่ได้เล่นกับใครแล้วเนี่ยยังมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามา คือผมเนี่ย ไม่สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้นะที่ไม่สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้เนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไรนะเพราะว่าแบบ ผมมีเน็ตคือสัญญาณไฟฟ้าบ้านผมค่อนข้างจะแรงเลยนะ <coughs> มันแรงแหละแต่ว่ามันขึ้นว่าเน็ตไม่เสถียรนั่นแหละคือเป็นอะไรที่แบบงงมาก แล้วผมก็ไม่สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้เลยนะครับคือเข้าไม่ได้แหละ ให้พูดง่ายๆก็ประมาณนั้นแหละเข้าไม่ได้นะครับ เข้า <coughs> โหมดออนไลน์ไม่ได้เปิดห้องไม่ได้ จะรับเอ่อไอ้ของมินิไม่ใช่ต้นผลมินิก็ยังรับไม่ได้เลยนะครับ ที่รับไม่ได้นี่คือแบบ ไม่รู้เป็นอะไรนะคือแบบเราเปิดเน็ตแล้วมันแบบ มันจะหมุนติ้วๆอย่างนั้นอะมันทำอะไรไม่ได้ อืม <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับส่วนคนที่ถ้าเกิดผมเปิดเน็ตเล่นได้เมื่อไหร่ ไว้เดี๋ยวผมจะเอ่อมาเปิดเซิร์ฟให้เข้ามาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวคือจริงๆอยากมีคนเล่นมากเลยอยากมีเพื่อนเล่นมากเลย เพราะว่าทุกอย่างภายในเกมตอนนี้คือผมทำเองทุกอย่างนอกจากการสร้างแปลงหรืออะไรพวกนี้ คือผมทำทุกอย่างเลยนะครับเป็นคนเดียวแล้วเป็นอะไรที่ลำบากมากๆที่แย่กว่านั้นคือเวลาผมต้องไปสำรวจถ้ำอ่ะ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากผมเป็นคนที่กลัวความมืดนะ ภายในเกม <coughs> ภายในเกมไม่ใช่นะ ผมเป็นคนที่กลัวความมืดมากเวลาลงดันลงถ้ำอะไรพวกเนี้ย เออแล้วก็ผมมีเป้าหมายหลักอีกอย่างนึงคือผมว่าผมจะไป อ่าสร้างประตูนรกไปครับมีเอ่อของพวกนี้พร้อมแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้สร้าง อ้อยังขาดลาวานี่หว่ายังขาดลาวา ไม่ใช่ลาวาขาด obsidian ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมขาดแล้วผมคืออยากมีเพื่อนเล่นมากเลยอยากลงไปนรกเหมือนกับเพื่อนอะ อยากมีคนแบบช่วยแบบเออคอยระวังหลังเวลาลงลงถ้ำ มีคนช่วยทำเกษตรอะไรพวกเนี้ย จริงๆคืออยากมีมากๆเลยครับแต่ว่า มันเล่นออฟไลน์อ่ะมันเล่นได้คนเดียวตอนเนี้ยเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก <coughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีด้วยในการล่ามอนสเตอร์นะ จริงๆเนี่ยถ้าให้ผมพูดนะ สำหรับผมเนี่ย อืมอาหารเนี่ยไม่ได้จำเป็นอะไรมากเลยนะตอนเนี้ย คือผมตัวเปล่าเนี่ยผมก็เล่นตอนกลางคืนได้นะ <coughs> ที่สำคัญคือคุณควรจะมีชุดดีๆอ่ะ ขั้นต่ำคุณก็ควรจะมี ชุดหนังนะ เออ ชุดหนังเนี่ยแหละ <coughs> ชุดหนังแล้วก็หอกหินนะ เป็นอาวุธช่วงตอนคืนเวลา monster แต่ถ้าใจดีกว่านั้นคือแบบ อ่า เป็นดาบเหล็กไปเลยดีกว่า ดาบเหล็ก ชุดเหล็กนะครับ อืม เนี่ย ใส่ทั้งตัว ไม่ต้องมี option แบบเสริมแบบเป็นพวก ตีบวกก็ได้นะ เพราะว่า ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น หมายถึงตอนที่เราเล่นโหมดแบบตอนกลางคืนสู้กับ monster เฮ้ยเดี๋ยวเราขอตัดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอจังหวะที่ monster มา เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการล่า monster ช่วงกลางคืนให้ฟังนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะ monster เริ่มเกิดแล้วนะครับ monster เริ่มเกิดแล้ว เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันแบบผมบ้าง ผมถนัดการโจมตีแบบนี้มากกว่านะ แน่นอนว่าเมื่อถึงคืนแล้วเนี่ย <coughs> ให้คุณวิ่งล่า monster เลยสบายเลยนะครับ อ่า แล้วก็การโจมตีเนี่ย แนะนำว่าให้กระโดดตีนะครับ เพราะว่าการกระโดดตีอ่ะ เหมือนมันจะเพิ่ม damage ให้อาวุธเรานิดหน่อยนะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ น่าจะเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า damage การเวลาเรากระโดดตีเนี่ย มันจะแรงกว่าการโจมตีปกติจริงๆนะ จากการโจมตีปกติด้วยดาบเหล็กเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะต้องฟันถึงสามที แต่ว่า อืม เข้าเต็มหน้าเลย แต่ถ้ากระโดดตีเนี่ย คุณสามารถกระโดดตีให้มันตายได้ภายในสองตีทีนะ ด้วยดาบหิน เอ้ย ด้วยดาบเหล็กเนี่ย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเรามาละ ล่ามอนผู้ฆ่าง่ายดีกว่า มอนตัวนี้ผมฆ่า ผมว่ามันฆ่าง่ายมากเลย นี่ตีมันทีนึง วิ่งลงน้ำนะครับ อ่า จบแล้ว เท่านี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ บอกเลยว่าฆ่ามันด้วยมือเปล่ายังสบายแหละ แต่ว่าเราต้องเคลียร์มอนรอบๆนี้เรียบร้อยนะ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องกังวลมากอะ มัน มันลงน้ำไม่ได้อะ มันเหมือน Enderman นะ มันกลัว มันกลัวน้ำนะครับ มันไม่สามารถสัมผัสน้ำได้นะ คือแบบถ้าเกิดมันโดนน้ำมันจะ teleport ทันทีนะ คือมันไม่โดน damage หรอก เวลาโดนน้ำอ่ะ มันไม่ เท่าที่ผมเห็นนะ มันไม่โดน damage นะ เวลาโดนน้ำ แต่ว่ามันจะเป็นการ teleport แทนนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ฆ่าง่ายมาก แล้วก็ที่ผมบอกว่าช่วงคืนไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเท่าไหร่เนี่ย เป็นเพราะว่าจริงๆเรามีเนื้อฟรีอยู่นะครับ เนื้อฟรีก็มาจากไอ้พวกมอนพวกนี้แหละ แน่นอนว่า <coughs> ถ้าคุณใช้ดาบเหล็กเนี่ย มันจะมีทริคการตีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าเป็นตัวหอกเนี่ย คุณสามารถแบบกระโดดตีสองทีได้เลยนะ คือแบบกระโดดตีสองทีมันจะตายนะ ถ้าเป็นแบบ เออ ไอตัวแบบตัวถึกๆหน่อย อย่างเช่นไอตัวคนป่าที่ เป็นประชิดอย่างเงี้ย คือมีวิธีอยู่ง่ายๆ คือแบบ โดดตี ตีทีนึงก็ได้ ตีทีนึงแล้วก็โดดตีสองทีเงี้ย มันจะตายภายในสองถึงสามฮิตนะ การโจมตีนั่นแหละ ส่วนไอ้ตัวนี้กระโดดตีไปเลยนะครับ สองที นอกจากจะประหยัดแบบ อ่ะ ไม่ตายเฉย สงสัยคอมโบไม่ติด นอกจากการมันจะประหยัดเรื่องที่แบบอาวุธพังยากขึ้นแล้วนะ ก็มันยังช่วยแบบให้เราสามารถฆ่า monster ได้ง่าย ง่ายจริงปะวะ เออ ง่ายแหละ ง่ายขึ้นนะครับ นิดนึง เพราะว่าช่วยเวลากระโดดมันช่วยเสริม damage แล้วเป้าหมายหลักจริงๆตอนกลางคืนเนี่ย ก็คือการล่ามอน อ่า พวกคนป่านะครับ ที่มันมีเนื้ออย่างเงี้ย ซึ่งที่บอกว่าอาหารไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ในช่วงกลางคืนก็คือเราสามารถเอาเนื้อมันมากินได้เรื่อยๆนะ ผมไม่ได้เล่นบนคอมนะ เพราะงั้นมัน มันจุกได้ยากจริง ก็อาจจะต้องวิ่งแบบเบี่ยงตัวนิดนึงเพื่อเป็นการหลบหอกนะ ผมจะไม่เข้าไปโซนป่าเท่าไหร่นะ เพราะมันมืดเกินไปอ่ะ ไม่ชอบ <coughs> เป้าหมายหลักจริงๆเนี่ยคือการล่าไอ้พวกมอนคนป่าที่เป็นอาวุธตีใกล้แบบนี้นะ เพราะว่าการล่ามอนพวกเนี้ยมันจะได้แบบเนื้อและเลเวล คือแบบมันดีตรงที่เราได้เลเวลด้วย แล้วแบบเหมือนเราได้อาหารกินฟรีอ่ะ เออ แต่ patch ใหม่นี้มันปรับเป็นคนแล้วนี่หว่า มันก็เหมือนแบบไอ้ตอนแรกที่กินเข้าไปก็สงสัยอยู่นะ ไอ้เนื้อพิสดารนี้มันหน้าตาคุ้นๆจังวะ ตอนแรกอะคิดว่าเป็นเนื้อหมูนะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะ ก็ว่าอยู่แล้วมันเป็นเนื้อคนพิสดาร ไอ้เนื้อพิสดาร ที่ไหนได้มันเป็นเนื้อคนเอง มันเป็นเนื้อคนแบบเหมือนเป็นแบบถูกสาปมาแหละ ช่วงคืนจะมีอาหารแบบเป็นเมนูหลักอยู่สอง <laughs> กูไม่อยากจะพูดเลย เป็นสองเมนูนะ ก็คือแบบขาแมงมุม มันจะเขียนว่าปูอัด เออ แต่ว่าช่วงคืนเวลาเราจะล่า monster เนี่ย ไอ้หลักๆ monster ที่ผมชอบล่าที่สุดเนี่ย ก็คือไอ้ตัวห่านเนี่ยแหละ มันเป็นตัวที่โอ้ ตีแม่ พยายามลงน้ำไม่ทันนะ พยายามแบบจุกมันอะแล้วก็รีบหนีลงน้ำไม่ได้ เพราะถ้าเราหนีลงน้ำได้เนี่ย ทุกอย่างก็จะจบ มันจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เนี่ย ให้เราอยู่ห่างประมาณช่องถึงสองช่อง เท่านี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เราตีฟรีสปอร์ตเลย คือ เดี๋ยวเรารอมันมาใกล้ๆมันก็ได้ เพราะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว <coughs> นี่นะครับ ตีไม่ได้ มันไม่ตีนะครับ แต่ก็แนะนำให้เคลียร์ monster พวกนี้ก่อนนะครับ ตัวหอกเนี่ยเป็นตัวปัญหาสุดเลย เวลาเราลงน้ำอ่ะ เพราะว่ามันจะเคลื่อนที่ยากนะครับ กระโดดตีเนี่ยมันเพิ่ม damage ก็จริงนะ แต่ว่าตีแบบนี้จะดีกว่า เพราะว่า มันตีได้รัวกว่า ที่สำคัญเราแบบ อาวุธเราก็แบบ แร่เราเหลือเฟืออยู่แล้วอะ มันไม่จำเป็นต้องแบบมาพยงประหยัดอะไรพวกเนี้ย คือแบบมันไม่จำเป็นต้องมาประหยัดอาวุธก็ได้อะ เดี๋ยวผมตี ถ้าตีแบบนั้นอะมันจะเร็วกว่าไง แต่ว่าอาวุธจะพังไว อ๋อ อ๋อ มีตัวปาไฟด้วย ที่สำคัญที่จะบอกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ควรปักไฟนะ ไม่ควรปักไฟ ไม่ควรปักไฟแบบรอบๆบ้านแบบกับพื้นนะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนหอกพวกมันให้เป็นแบบหอกไฟได้นะ เป็นคบเพลิงแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นออร่าสีฟ้าๆใช่เองจริงๆด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวเราวิ่งช้าจัง อ่า เจอเหยื่อละ หลบไม่ทัน แน่นอนว่าเวลาเราจะล่าไอ้พวกตัวที่มีตาเดียว ไอ้ตัวหันอีกเนี่ย เราควรจะล่ามันในจังหวะที่แบบ มันอยู่ใกล้น้ำนะ เราเออนั่นแหละ มันถ้าเกิดมันอยู่ใกล้น้ำอ่ะ มันเป็นอะไรที่ล่าง่ายมาก เพราะว่ามันจะทำอะไรเราไม่ได้ ในขณะที่เราจะตีมันได้รัวๆนะ <coughs> แต่ก็ต้องเช็คด้วยว่าแถวนั้นนะมันมีมอนหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าเป็นตีใกล้อะระยะตีใกล้ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอ้พวกตัวหอกเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ easy อะ easy อย่างเลย การล่ามอน โดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย เห็นไหม ฆ่าง่ายมาก จริงๆเราฆ่าด้วยมือเปล่าก็ได้นะ มันจะนานนิดนึง ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้หอกหิน แล้วก็อยู่ใกล้น้ำเข้าไว้นะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามวิ่งลงน้ำดีกว่า เอ่อ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณในระหว่างที่แบบมัน คุณตีมันเป็นหนึ่งทีเนี่ย แล้วคุณพยายามวิ่งลงน้ำอะ ถ้ามันไม่ได้วิ่งมาขวางหน้าคุณนะ พยายามอย่าตีมันนะ ถ้าเกิดมันอยู่ในโซนด้านหลังเราอะ เราสามารถถ้าใช้มุมมองเนี้ย เราสามารถตีมันได้ก็จริง แต่อย่าตีมันเลย เพราะว่ามันจะ teleport อีกรอบนึงนะ มันอาจจะ teleport มาตรงโซนด้านหน้าเราได้นะ เพราะงั้นก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะ ฆ่ามันเนี่ย คือแบบ ให้มันแบบ เออ คือแบบให้มันอยู่แบบโซนด้านหลังเราอะ เออ กระบองเพชร ดีแล้ว คือให้มันอยู่ในโซนด้านหลังเราอะดีแล้ว เพราะว่ามันจะตีสวนเราไม่ได้ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ มีเนื้อฟรีช่วงคืนนะครับ เกมนี้ดีดีจริงๆนะ แล้วก็มีเลเวลฟรีช่วงคืนผมชอบตรงการฟาร์มเลเวลช่วงคืนนั่นแหละ มันแบบมันดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราอาจจะได้เนื้อ ไอเนื้อพวกนี้แหละเอามากินแทนเนื้อเนื้อ พวกเนื้อหมูเนื้อวัว แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะ เพราะว่ามันแบบอืม มันค่อนข้างจะแปลกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีออร่ากันแบบความหิวด้วยนะ คือแบบทำให้เราหิวไวขึ้น ไอออร่าเนี่ยอาจจะเป็นผลเสียต่อผู้เล่นนะ ที่ เขาแบบเออต้องการแบบจะกินอาหารให้เต็มหลอด <coughs> แต่ว่าผมต้องการที่จะ กินอาหารเพื่อที่จะ regen เลือดเฉยๆนะ แล้วก็ regen หลอดอาหารนิดหน่อย เพราะว่าแบบให้มันขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะแบบเออ เพื่อที่จะให้ regen เลือดไปสู้ต่อได้แหละ <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นี่มีเนื้อกินฟรี เออ มันคือเท่าไหร่นะ ไม่ได้ดูเลย ก็ชิวทีละยี่สิบห้า point นะ <coughs> แล้วก็ไอสถานะที่เป็นแบบ buff ผลเสียเนี่ย มันจะไม่ซ้อนทับกันนะ มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เวลาเราหิวจัดๆเนี่ย เราสามารถกินอันเนี้ยให้มันเต็มหลอดได้เลยนะ โดยที่ว่าสถานะ buff มันก็จะคงอยู่แค่สามสิบวิ พอหมดสามสิบวิไปเนี่ย หลอดอาหารที่เรากินเหลือเนี่ย เอาง่ายๆคือ buff buff สถานะเสียเรื่องความหิวเนี่ย มันก็หายไปแล้ว แถมเรายังได้ค่าอาหารเพิ่มเติมด้วย ถือว่าดีจริง ก็มีทั้งเลเวล มีทั้งการ มีทั้งอาหาร คืออะไรที่ดีจริงอ่ะ เออ แล้วก็ที่สำคัญมอนมันก็ไม่ได้ค่ายากอย่างคิดนะ ถ้าเกิดคุณมีแบบ ขั้นต่ำก็มีอาวุธแบบเป็นพวกเหล็ก เออ แต่ว่าความน่ากลัวที่แท้จริงคือพวก ตัวหอกกันไอ้พวกระยะไกลถึงมันจะบางนิดนึง แต่ก็เป็นตัวเดียวเลยที่มีโอกาสตีเราได้สูง ก็ต้องระวังหน่อยนะ ทำไมรู้สึกว่าเราล่ามอนนานจังเลย เดี๋ยวขอตัดไปตอนช่วงเช้าเลยแล้วกัน คลิปนี้เหมือนเราจะอยู่ช่วงคืนมานานเกินไปละ อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เออ ไอ้บัฟผลเสียเนี่ย ไอ้บัฟที่เป็นบัฟความหิวเนี่ยมันมีผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเรากินเข้าไปเนี่ย มันจะ มีออร่าแบบแปลกๆ มันจะมาบังจอเรานะ คือมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นในมุมมองแบบบุคคลที่สามหรือมุมมองแบบผมเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะ เพราะมันมองไม่เห็นอยู่ละ มันเห็นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บังจอ ก็ประมาณนี้แหละ มันเป็นอะไรที่แบบมันแก้ไขได้โดยการแบบเล่นมุมมองนี้แทนนะ เดี๋ยวนี้เราเอาไปเก็บก่อน ให้เดี๋ยวนึงนะ อืม กินแอมโมแทนแล้วกัน เพราะว่า มันมีเยอะ เดี๋ยวรีเจนเลือดให้เต็ม อ่า ก็นั่นแหละครับ เกมนี้นี่ฆ่ามอนนะเรื่องง่าย เรื่องใหญ่คือฆ่าบอสยังไง เรื่องใหญ่คือฆ่าบอส แล้วก็หาแร่ หาแร่แล้วก็ อืม อืม นั่นแหละ ฆ่าบอสหาแร่ เรื่องใหญ่มีอยู่แค่นี้แหละ เออ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้เราเปิดไม่ได้ ทำฟาร์มเกษตรก็ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวนะ <coughs> จริงๆใต้พื้นบ้านผมเนี่ย มันจะมีถ้ำดันเจียนอยู่ ถ้าเกิดคนที่เขา เขาจะเข้ามาเล่นกับผมด้วยเนี่ย มันมีลงไปสำรวจได้อยู่นะ อ่า ตรงนี้เลย เป็นถ้ำดันเจียน ที่ลงไปได้ มันไม่ใช่ถ้ำดันเจียน มันเป็นถ้ำแบบ ถ้ำสำรวจแรกเลยแดงอ๋อ นึกว่าตัวระเบิด ก็ประมาณนี้แหละนะ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ผมมีแร่ไว้ให้ทำชุดเรียบร้อยนะ คือชุดเหล็ก ชุดเพชร เอ้ย ชุดเหล็กกับชุดทองนะ แนะนำว่าให้คราฟชุดเหล็กดีกว่า ถ้าไม่ได้ไปสู้กับบอสมังกร ถ้าจะเข้ามาเล่นด้วยอะ เพราะว่าชุดเหล็กเนี่ยการ damage พื้นฐานได้ดีสุดละ ไม่ได้ดีสุดหรอก มันดีมากๆเลยอะ ในช่วงเริ่มต้น เพราะมันหาง่าย ส่วนชุดเหล็กเนี่ยเดี๋ยวไว้ เอ้ย ชุดเพชร เอ้ย ชุดทองเนี่ย ชุดทองเดี๋ยวไว้ล่าตอน ตอนล่าบอสดีกว่า เดี๋ยวจะให้ buff เสริมเป็น เออ ลด เออ ลดความเสียหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ชุดเกราะทองนะครับ เวลาเราไปสู้มังกรมันจะได้ สู้ง่ายๆหน่อย ไม่ได้สู้ง่ายๆหรอก บอกเลยว่ามังกรจะได้ง่อยแดกเลยแหละ เพราะว่าไฟไม่เข้า แต่จะว่าไปมันก็ไม่ มันก็เหมือนกับปอมนี้เนาะ ไม่ค่อยเหมือนมังกรเท่าไหร่ อ่า ย่างปลาเสร็จละ <coughs> เดี๋ยวนะ อืม จริงๆเรายังมีอย่างหนึ่ง <coughs> ไม้สีขาวนี้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ แน่นอนว่าเราจะเอาถ่านไม้ มาเผาไม้นะครับ เพื่อเอาถ่านไม้อีกทีหนึ่ง สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเก็บปลามันไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กิน ก็ประมาณนี้แหละครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ใครที่ชอบมากๆก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่แบบบางคนเขายังติดตามผมแล้วแบบเข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจเนี่ย ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังแบบเออยังอยู่ด้วยกัน ยังเออก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วแหละ คือแบบยังไม่หายไปไหน <laughs> คือแบบบางครั้งก็แอบน้อยใจนะที่แบบ ไม่ใช่ยอด ไม่ได้ ไม่ได้น้อยใจตรงที่ยอดวิวมันน้อย คือมันน้อยใจตรงที่แบบมันไม่มียอดวิวมากกว่า ไม่มียอดวิวอะไม่มีคนดูละง่ายๆ คือมันน่าน้อยใจตรงที่ว่าไม่มีคนดูนั่นแหละ เศร้านะ ทำคลิปไม่มีคนดู แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ คนที่ติดตามแล้วเออยังดูคลิป ถึงแบบบางทีบางคลิปก็อาจจะไม่ได้ชอบเงี้ย แต่ก็ยังดูอยู่ ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้ถ้าเกิดผมเปิดเน็ตเล่นได้เมื่อไหร่ คือถ้าผมสามารถแบบ อ่า นั่นแหละเปิดเน็ตเล่นได้เมื่อไหร่นะครับ ผมจะ เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟให้เข้ามาเล่นกันนะครับ ให้เข้ามาเล่นกับผมเนี่ยแหละ จริงๆอยากให้มาเล่น ด้วยกันมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมใช้โทรศัพท์เล่นนะ ไม่รู้มันเป็นอะไร เวลาเปิดเนี่ยนะ มันจะวนอยู่อย่างนั้นนะ คือผมเคยเป็นแบบเนี้ยครั้งหนึ่งแล้ว แล้วมันก็แก้ไม่หาย ตอนนี้ผม เล่นมานาน ไม่ใช่ มันก็ไม่นานหรอก มันก็เล่นมาสองสามวันนั่นแหละ มันก็ยังไม่หายเลย อ่า แล้วใครที่ชอบให้ผม เล่นเกมนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะ แบบอยากให้ผมทำเป็น อี พี ก็บอกกันมาได้นะครับ บอกมาใต้คอมเมนต์ ได้นะ ผมจะ เดี๋ยวผมจะแคสเกมนี้เป็น อี พี อี พี ไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเป็น อี พี ที่หนึ่งเลยก็ได้ เดี๋ยวต่อจากนี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เพราะว่านี่จะเป็นคลิปแบบเหมือนกลับมาเล่นเฉยๆ แต่ว่าก็จะเล่นเกมนี้จบเลยแหละ แต่ว่าเรา เราก็อยากจะเล่นจบกับเพื่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูก่อน คือแบบถ้าเราเล่นกับเพื่อนได้เดี๋ยวเราจะเล่นกับเพื่อนนะ อยากเล่นกับเพื่อนมากๆเลย อย่างน้อยก็ขอประมาณสัก คนสองคนก็ได้ เพราะว่า เออ นั่นแหละ อยากจะมีเพื่อนเล่น ช่วยหาของ ช่วยสำรวจถ้ำ ระแวงเหลือเกิน ใต้ถ้ำเนี่ย ระแวงระเบิด กับมอนนะครับ เสียงแม่งคือความน่ากลัวมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจัดเรียงของมัน อืม ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรละ ขอบคุณที่รับชมคลิปมากๆนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆอ่ะ แล้วถ้าใครอยากมี อี พี ต่อไปก็บอกกันมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์